ครับ ตอนนี้ก็มาตรวจสอบนะครับ อีกรอบนะครับ สวยงามเลยนะครับ หนาดีนะครับผม น่าจะอยู่นะครับรอบนี้ ตัวนี้ผมอุดนะครับ เป็นรอยต่อระหว่างขอบปูนนะครับ กับหลังคานะครับ มันจะเป็นขอบปูนแบบนี้นะครับ แล้วก็หลังคาเมทัลชีตนะครับ น้ำมันก็จะเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็ทำให้เป็นสนิมนะครับ หลังคาก็จะรั่วนะครับทีนี้ <coughs> แล้วก็มีฝนสาดเข้าไปข้างในด้วยนะครับ ก็อุดไว้นะครับ ในอีกตัวหนึ่งนะครับที่ไม่แนะนำนะครับ ก็เป็นเป็นเทปกันรั่วนะครับ ที่เราเอามีกาวด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็มาติด มันอยู่ได้ประมาณ สองสาม ปีนะครับ มันจะผุหมดเลยครับเนี่ย เนี่ยผมกำลังไล่เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นรุ่นที่อ่าเป็นอะคริลิกนะครับผมอะคริลิกทากันรั่วกันซึมนะครับ หลังคานะครับ เป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งนะครับ ที่ต้องทดลองกัน ก็ชอบนะครับ ตรงที่เขามีแผ่นใยตรงนี้นะครับ ลองอีกรอบหนึ่งให้มันแน่นหนาขึ้นครับ พอมันแห้งแล้วมันจะแข็งป๊อกเลยนะครับตัวนี้ แต่ตอนนี้ยังไม่แห้งเท่าไหร่นะครับ ครับผมก็มีแค่นี้นะครับสำหรับรอบนี้มาตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับ ครับวันนี้ก็มาทดลองซ่อมหลังคารั่วด้วยตัวเองนะครับ ก็ เป็นอุปกรณ์แบบบ้านๆนะครับ ซึ่งหามาลองทำเองนะครับ ได้มาจากร้าน อุปกรณ์ทั่วไปนะครับ ในงานช่าง ตัวนี้ เป็นสีทากันซึมนะครับ กันรั่ว กันน้ำรั่วน้ำซึมหลังคาหลัดดาดฟ้านะครับ ก็จะ ทารองพื้นก่อนนะครับ ทารองพื้นก่อน แล้วก็เอาแผ่นใยมาปูทับอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ ค่อยทาทาซ้ำนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำไปเรื่อยๆก่อน เสร็จแล้วจะถ่ายให้ดูอีกรอบนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็จะมาทา ทับอีกรอบนะครับ อันนี้ก็คือทาไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้แผ่นนี้นะครับ ปูทับไปแล้ว แล้วก็ทา ซ้ำนะครับ เพื่อให้แผ่นตัวนี้ติด กับหลังคานะครับ กับสีเดิมที่เราทาไปก่อน ทีนี้ พอปล่อยไว้แห้งสักพักผมก็จะมาทาอีกรอบนะครับ ก็เป็นการทดลองนะครับผม ซึ่ง ก็ยังไม่เคยทำนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ เป็นการทดลองดูนะครับ ถ้าไม่ไหวก็อาจจะต้องจ้างช่างมาทำให้นะครับ แต่ตอนนี้เราลองทำด้วยตัวเองดูก่อนนะครับ สำหรับสีกัน รั่วกันซึมนะครับ ทาพื้น อะคริลิกนะครับ ไม่ใช่สีนะครับ เป็นอะคริลิก ก็ขอแนะนำเพียงแค่นี้นะครับ จบครับผม ครับ จากการทดลองทา กันซึมนะครับ ก็ ไม่ค่อยมั่นใจตัวเองเท่าไหร่นะครับ ก็เลยสั่งมาอีกป๋องนะครับ ทาทับอีกรอบนะครับ เพื่อความสบายใจนะครับ หนาปึ๊กเลยรอบนี้ ครับผม